ไม่ว่าเวลาไหนสะดวกอร่อยได้ทุกที่ ไม่ว่าเวลาไหน อิ่มอร่อยทุกเวลา ยูโร ค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดจะมารีวิวปีโป้นะคะรสพิเศษนะคะยูโรปีโป้รสพีชนั่นเองค่ะสำหรับรสนี้นะคะเกาลัดบอกก่อนเลยนะว่าไม่มีขายนะคะต้องสั่งเอานะเดี๋ยวเกาลัดเนี่ยจะมาแกะนะคะแล้วก็กินให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างค่ะจัดไปค่ะ ค่ะก็สำหรับรสพีชนะคะเกาลัดขอบอกไว้เลยนะว่ามันไม่มีขายในถุงรวมแล้วก็ไม่มีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยต้องไปสั่งของกับทางบริษัทนะก็จะเป็นทางบริษัทเนี่ยเขาจะมีอยู่ใน Shopee กับ Lazada เท่านั้นนะคะสำหรับรสพีชแบบนี้เดี๋ยวก็จะแกะให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง รสพีชแหมขึ้นชื่อว่าพีชอะสีชมพูก็ต้องมาอยู่แล้ว สีชมพูก็ต้องมาอุ๊ยทำร่วง นี่ค่ะดู ฟุ้งฟิงมากหวานแหววมากเลย นี่ ก็จะเป็นปีโป้สีชมพูแบบนี้นะคะเป็นรสพีชนั่นเอง เขาบอกว่าเยลลี่สำเร็จรูปตาปีโป้นะคะปีโป้เยลลี่รสพีช ดูสีแล้วน่ากินมากเดี๋ยวเราลองดูตอนแรกที่แกะออกมานะโอ้โหกลิ่นพีชลอยมาเลย คือเกาลชอบตรงของยูโรตรงที่เวลาปีโป้ของเขาเนี่ยเวลาเราแกะเราอะไรเนี่ยกลิ่นโอ้โหหอมมากคือกลิ่นเนี่ยเพราะเขาบอกว่า รสนี้เป็นกลิ่นอะไรกลิ่นอะไรเนี่ยเวลาเราแกะออกมาเลยเราดมเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นนั้นโชยขึ้นมาแบบหึงมากคือเหมือนแบบเฮ้ยเรา กำลังจะกินแบบ รสพีชจริงๆรสโคล่าอะไรแบบเนี้ยโยเกิร์ตคือมันเรากินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมีกลิ่นอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเหมือน พวกปีโป้เนี่ยรู้สึกว่ามันกินง่ายด้วยแล้วก็ เอาไปแช่เย็นแล้วบางครั้งเราเหมือนเหนื่อยๆมาจากการทำงานอะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนกินชิ้นสองชิ้นแล้วมันก็รู้สึกชื่นใจอ่ะเหมือนบางครั้งซื้อมาเนี่ยเกาลัดซื้อมาเกาลัดก็จะเอาไปเก็บไว้ในแบบ ในตู้เย็นอ่ะแล้วพอเวลาเหมือน พิมพ์งานอะไรมาแบบนั่งพิมพ์งานอะไรเงี้ยเราก็อยากได้อะไรที่แบบเฮ้ยมันรู้สึกแบบทำให้หัวเขาเรียกอะไรทำให้มัน ชุ่มชื้นอะไรเงี้ยรู้สึกแบบดีอะไรแบบนี้เนาะเราก็เลยเดินไปแล้วก็ชอบหยิบปีโป้มากินอย่างเงี้ยก็จะแบบรู้สึกแบบกินแล้วมันรู้สึกแบบ เขาเรียกอะไรมันทำให้เราหายเหนื่อยอะ่ะ เราก็เลยชอบที่จะแบบว่ามีปีโป้หรือมีอะไรเงี้ยติดไว้ในตู้เย็นก็จะชอบมากก็จะเป็นรสโยเกิร์ตนะคะตอนนี้นะที่ชอบที่สุดก็จะเป็นรสโยเกิร์ตแล้วก็รสพีชเนี่ย เดี๋ยวลองดู โหหอมมาก ดูเนื้อ สีชมพูแบบฟุ้งฟิ้งมาก บีบขึ้นมาได้แบบ แล้วก็สำหรับ ยูโรเนี่ยเขาทำแบบว่า ฝาตรงเนี้ย เขาทำให้เปิดง่ายขึ้น สมัยก่อนเราจำได้ไหมว่าเราเปิดกันยากมาก คือเปิดทีนี้คือแบบ <laughs> หลุดบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้เขาแก้มาแล้วทำให้เราเนี่ยเปิดง่ายขึ้นก็แล้วเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เปิดไม่ได้ แต่พอตอนหลังเนี่ยเขาปรับ ตรงเนี้ยให้ดึงง่ายขึ้นด้วยนะคะ ก็เลยทำให้มันดึงเวลาดึงกินอ่ะ มันก็สะดวกมากขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวก่อนแล้วขอลองเลยดีกว่า หอมมาก โอ๊ยเคี้ยวกัดลิ้นตัวเองอะ <laughs> กัดลิ้นตัวเอง มันกลิ่นแบบพีชมันขึ้นเลยอะ อร่อยดีนะเกาแล้วว่าถ้าเกิด อันเนี้ย มันจะ feel แบบว่ารสชาติมันจะแบบ ไม่เขาเรียกอะไรไม่หวานมากอะก็เราชอบอะไรที่แบบรสชาติมันเหมือน ถ้าหวานก็แบบนิดเดียวอะกำลังพอดีนะสำหรับรสพีชเนี่ยก็แล้วว่าโอเค หอมมากหอมแบบ หอมแบบกลิ่นพีชหอมขึ้นมาเลยอะแล้วก็ เวลากินเข้าไปก็รสชาติมันไม่หวานมากอะบางอันเนี้ยกลิ่นแบบ คือบางยี่ห้อหรืออะไรที่แบบว่าทำขนมทำอะไรคือแบบกินเข้าไปมันหวานมันมีแต่รู้ความรู้สึกว่ามันมีน้ำตาลเยอะอะไรแบบนี้แต่สำหรับอันนี้มันไม่ใช่อ่ะเรากินเข้าไปเรารู้สึกว่ามันเหมือนชื่นใจพูดงี้พยายามจะหาคำพูดมาตั้งนานกินแล้วมันรู้สึกชื่นใจแปลว่าแบบรสอะไรก็แล้วแต่อันนี้เขาก็มีรสให้เลือกเยอะแล้วหลังๆเนี่ยเขาก็มีรสแบบเนี้ยแปลกๆแบบเนี้ยมาให้เราได้ลองกินดูนะคะ โอเคค่ะเกาลัด confirm ว่าโอเคเลยนะสำหรับรสนี้เกาลัดเนี่ยคิดว่าถ้าเกิด รสแปลกๆที่เขาเอามาลงนะ น่าจะเป็นในดวงใจหนึ่งอ่ะคือโยเกิร์ต นะรสโยเกิร์ตค่ะเพราะว่าความรู้สึกคือเหมือนรสโยเกิร์ต จะเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยกินแล้วมันรู้สึกสดชื่นสำหรับเราแล้วก็ไม่หวานมากแล้วก็อีกรสหนึ่งก็จะเป็นองุ่นองุ่นเนี่ยจะเป็นรส basic ที่ชอบกินอยู่แล้วแล้วก็มาเป็นรส พีชเนี่ยนะคือกลิ่นมันหอมมากมันรู้สึกแบบฟุ้งฟิ้งมากเลยอะแล้วกินเข้าไปแล้วถ้าเกิดเอาไปแช่เย็นเนี่ยมันน่าจะรู้สึกสดชื่นกว่านี้อันนี้เนี่ยก็เราไม่ได้แช่เย็นไง ก็โอเคเลยค่ะสำหรับรสพีชนะสำหรับกอลัดนะก็ติด1 ใน 3ของกอลัดอ่ะก็อาจจะเป็นโยเกิร์ตหนึ่งต่อมาจะเป็นองุ่น องุ่นเนี่ยก็คือซื้อแบบเดี่ยวมาเลยซื้อแบบอย่างเงี้ย ซื้อเป็นแพ็คแค่องุ่นมาอย่างเดียวแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นรสพีชนี้แหละค่ะ ทีนี้เรามาดูใกล้ๆ นี่ เยลลี่สำเร็จรูปตาปีโป้ ปีโป้เยลลี่ เป็นสีพีช สวยมากฟุ้งฟิ้งมากเลย หวานแหววมาก ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว ปีโป้นะคะรสพีชนะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็อยากจะลองซื้อมากินอะไรอย่างเงี้ยก็ ซื้อได้นะคะแต่ไม่มีขายตามทั่วไปนะย้ำไม่มีขายนะคะถ้าอยากจะซื้อก็ต้องไปซื้อที่ Shopee นะคะหรือ Lazada ที่เป็นเว็บที่แบบว่าเหมือนทางบริษัทเขาจัดส่งเท่านั้นนะคะก็จะมีรสแปลกๆแบบนี้ให้เราซื้อนะคะจะมีตั้งแต่ รส โคล่า รสโยเกิร์ตอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นรสพีชแบบเนี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะไม่มีขายตามทั่วไปก็คืออยากได้เราลองสั่งซื้อมากินได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเพราะว่าเวลาลงคลิปเนี่ยคุณจะได้แบบว่าตามทันนะติดตามเรารีวิวได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ